ฟน พี่น้องตำบลป้าหยาดพี่น้องอำเภอมหาชนะชัยพี่น้องยโสธรอันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหงนพศกรกล่าวขอบคุณฝ่ายคณะกรรมการผู้ดำเนินงานทุกๆภาคส่วนคณะกรรมการผู้ดำเนินงานจัดงานไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองนายกท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่พร้อมกับท่านผู้ช่วยพี่ๆรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยในงานทุกท่านทุกนายครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงพี่น้องแฟนที่ซื้อบัตรจองตั๋วรับชมไลฟ์สด กลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ว่าอย่างนี้จากพี่จากน้องเว้นนันพระไลว่าอย่างนี้จากพี่จากน้องเว้นนันพระรวนมาโอกาสหนาลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับคงได้กลับมารับใส่พี่รับใส่น้องในโอกาสต่อไปสำหรับโอกาสนี้ผู้อยู่ขอให้มิใช่ผู้ไปขอให้มิโชคเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอย่าลืมกินหอดลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะพี่น้องเป็นแฟนเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ